สวัสดีครับ ผมก้องบ้านหนองแวงนะครับ ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ก็คลิปที่ 2 นะครับ ที่โพสต์นะครับ ลงยูทูบนะครับ เว้าเรื่องว่ากลุ่ม V2K นะครับ บ้านหนองแวงนะครับ พิษภัยในหมู่บ้านหนองแวงนะครับ ที่ไทบ้านเอามาฆ่ากันนะครับ ที่ชีวิตไทบ้านมันถืกฆ่าหลายคนหลายชีวิต ไฟไหม้ออกข่าวว่าเรื่องคนเป็นคนตายนะครับ หลายครอบครัว แต่ไทบ้านบ่ฮู้ว่ามีความเป็นส่วนตัวไปแล้วนะครับ ไทบ้านหลายโดนมาแล้วนะครับ ไทบ้านบ่มีความเป็นส่วนตัวนะครับ อีดานก็ไปกราบตีนบักโลเด้อ ลูกบักโลนะครับ ก็ไปบอกในอีดาร้านค้าบ้านหนองแวงนะครับ ผัวกับบักเคหน่อยนะครับ ไผพ้อก็มีคนสาปแช่งแล้วครับ บ้านหนองแวงมันบ่เจริญจากหมู่นี้ครับ อีมาลีวันบักวินโยวัสดุก่อสร้างก็ไปกราบตีนมันซะ ไปกราบตีนลูกบักโลซะนะครับ มึงอย่าเอาข้อยไปยัดใส่หีมันกลับไปนะครับ อีแดงมันก็เฮ็ดเหี้ยเฮ็ดข้อยใส่ไผไว้เนี่ยก็บ่รู้นะครับ มันหลายคนนะครับ กลุ่มโคตรเหง้ามันเนี่ยนะครับ ตีหน้าซื่อบื้อ ทำท่าไปแสดงความเสียใจใส่ผู้นะครับ บทบาทละครนี่ว่าฮู้จักผู้กองนะครับ อยู่น้ำพองนอกคือน้ำพองตาดหนองกุง สภ.น้ำพองนะครับ นี่ผมก็บ่รู้ ไอ้กลุ่มมันนั่นมีไปเบิดนะครับ ข้าราชการเรานำออกมาหาแดกนะครับ บอกไปแจ้ง กสทช. กสทช. ขอนแก่นไปแจ้งมาเอาเด้อครับ ไทบ้านมันฉิบหายตายเบิดตายโหงกัน ตายเปรมกองพลเปียกก็ลงพื้นที่จับนะครับ คนร้าย ตายห่าตายโหงกันนะครับ โคตรเหง้าพ่อโคตรเหง้าแม่มันนั่นน่ะ บ้านหนองแวงมันมี สร้างเฮือนพร้อมกัน มีรถมีลาขี่นะครับ